ที่เชียงใหม่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับร้านทองเหมือนกันค่ะตำรวจโรงพักเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านทองเสือมังกรอยู่ในตลาดวโรรสตลาดนี้ดังมากที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะไปตรวจสอบพนักงานของร้านอยู่ในอาการตกใจค่ะแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยเป็นพลเมืองดีสามคนที่พยายามช่วยจับคนร้ายคนร้ายเนี่ยเอามีดแทงพลเมืองดีเพื่อที่จะเปิดทางหลบหนีนะคะพลเมืองดีท่านหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ถูกแทงเข้าที่แขนกับท้องอีกท่านหนึ่งอายุ หกสิบสี่ ได้รับบาดเจ็บที่แขนแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุประมาณสักเจ็ดสิบปีค่ะ
สอบถามนะครับพนักงานที่อยู่ในร้านทองแห่งนี้ร้านทองเสือมังกรที่ตลาดวโรรสนะครับหรือว่ากาดวโรรสบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายหนึ่งคนสวมเสื้อสีเขียวลายพรางแขนสั้นสวมกางเกงขายาวรองเท้าแตะสีดำสะพายย่ามเข้ามาทำทีจะเลือกซื้อทองก่อนที่จะขอดูสร้อยคอทองคำหนักสองบาท เอามาลองที่คอแล้วก็ถามราคาแต่ในระหว่างที่กำลังจะทำทีควักกระเป๋าสตางค์จู่ๆคนร้ายนะครับที่มีทองอยู่ในคอก็เดินออกจากร้านไปเลยแล้วก็วิ่งไปทางห้องน้ำของตลาดหลังจากนั้นนะครับพนักงานในร้านก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือคนร้ายเนี่ยวิ่งไปทางร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ที่อยู่แถวนั้น แล้วก็มีพลเมืองดีพยายามจะช่วยขวางช่วยจับคนร้ายเพราะรู้ว่าเมื่อสักครู่นี้คนร้ายคนนี้เนี่ยเพิ่งจะชิงทองมาปรากฏว่าเกิดการต่อสู้กับพลเมืองดีคนร้ายใช้มีดฟันเพื่อเปิดทางปรากฏว่ามีดเนี่ยไปถูกเจ้าของร้านขายสังฆภัณฑ์ไปถูกผู้สูงอายุแถวนั้นแล้วก็พลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์บาดเจ็บรวมแล้วสามคน คนร้ายหลบหนีไปได้นะครับหลังจากขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้แถวๆศาลเจ้าหลบหนีไปครับ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวคนร้ายแต่ว่าคนร้ายทิ้งหลักฐานเอาไว้ก็คือกระเป๋าย่ามเนี่ยไปหล่นอยู่ที่หน้าร้านสังฆภัณฑ์นะคะข้างในตำรวจดูเนี่ยมีเอกสารประจำตัวมีรูปถ่ายทราบชื่อคนร้ายคือมีการระบุชื่ออยู่ในนั้นว่านายหลู่เสาคำอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวไทยใหญ่ตอนนี้ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะเอารูปไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในร้านทองก็ดูแล้วลักษณะรูปในเอกสารที่อยู่ในย่ามกับรูปที่ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านเนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นคนเดียวกันอ่ะอันนี้ก็ต้องฝากตำรวจเชียงใหม่ขอให้จับได้เร็วๆเช่นเดียวกันนะคะ
ครับช่วงนี้ขโมยขโจรชุมเหลือเกินปล้นทั้งเงินปล้นทั้งทองนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาช่วงเวลาของน้องๆดูเรื่องเล่าเช้านี้เด็กกันค่ะ
ครับ